หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาเปรียบเทียบตัวละครกันเลยค่ะเสี่ยวเฉียวนะคะ vs กับซูเออร์หวงกันเลยนะคะสองสาวนะคะที่ได้เคยขึ้นเป็นฮองเฮาในปรปักษ์จำนนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่นะคะเป็นฮองเฮาทั้งสองชาติแบบที่คนหนึ่งอ่ะเป็นอย่างแท้จริง ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นนะคะ ชาติแรกนั้นเป็นอย่างแท้จริง แต่ชาติที่สองนั้นโดนอุปโลกขึ้นมาเฉยๆนะคะ หวานกำลังพูดถึงคนที่ยืนหนึ่งทั้งสองชาติในนวนิยายต้นฉบับแล้วขึ้นเป็นจักรพรรดินีหรือฮองเฮานั่นก็คือเสี่ยวเฉียวนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนั่นก็คือซูเอ๋อหวง ซึ่งในชาติแรกนางได้กับเว่ยเซานั่นเองค่ะเว่ยเซา part ที่ทำสงครามอย่างเดียวนะคะ แล้วนางก็รอจนกระทั่งต้าเฉียวนั้นเสียชีวิตโดยที่ส่งคนไปเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ต้าเฉียว ตอมใจตายเร็วๆนางจะได้ขึ้นสู่ตำแหน่งฮองเฮาได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในชาติที่2เองเนี่ยนางก็ไปได้กับหลิวเหยียน แต่ทีนี้ทางของเหลียงหยานะคะ ด้วยความที่ก็อยากจะยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็ทางด้านของราชวงศ์เหลียงหยานั้นมีประวัติสืบทอดมายาวนานเป็นร้อยๆปี ดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับสถาปนาตัวเองขึ้นมาเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้ไปยึดตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะมากมายเนี่ยก็คือไม่สนใจละ คือสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นแบบกษัตริย์ก่อนเลยนะคะ ขึ้นเป็นจักรพรรดิก่อนเลย ทั้งๆที่ยังไม่ชนะ แต่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นเป็นตัวจริง เขารบมาเรื่อยๆ แล้วก็เก็บเนาะ รวมไอ้นี่เข้ามาเปี้ยนโจมาเป็นของเว่ย แล้วก็รวมตึ๊ดๆๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งมาตีเหลียงหยานี่แหละ แต่ว่าทางด้านของเหลียงหยาก็ไหวตัวทัน ในตอนที่พระเอกของพวกเราบุกเข้ามาจะถึงวังหลวงแล้วกลุ่มของตัวหลิวเหยียนนั้นก็หนีไปซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีเหมือนกับ <laughs> ตัวจริงที่แบบเป็นของจริงกับของแบบเซินเจิ้นของสถาปนาตัวเองอะไรเงี้ยเปรียบเทียบนะคะแหมเดี๋ยวนี้เซินเจิ้นเขาก็ไม่ใช่เป็นเมืองแบบก๊อปปี้อะไรแล้วนะ เขาเป็นเมืองที่มีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากเลยเพื่อนๆค่ะ <laughs> เอาล่ะกลับมานะคะที่ปรปักษ์จำนนของพวกเราค่ะถ้าถามถึงความสวยนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นคำยอมรับเองมาจากปากของซูเอ๋อหวงว่านางนั้นตอนที่เห็นนางเฉียวนะคะก็คือเสี่ยวเฉียวนางเอกของพวกเราเนี่ยคือนางก็รู้สึกว่าเสี่ยวเฉียวนั้นสวยกว่านางนิดหน่อยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตามนี้ <laughs> เราก็ตามนี้นะคะโดยปกติแล้วคนมักจะถามว่าตกลงแล้วซูเอ๋อหวงกับเสี่ยวเฉียวใครสวยกว่ากันนะคะก็ต้องบอกว่าเฉียวไทเฮาเพราะว่าซูเอ๋อหวงเนี่ยนางคิดในใจอยู่แล้วตอนที่เจอนางเอกของพวกเราเป็นครั้งแรกแบบตัวๆเนี่ยนางคิดว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้แบบสวยกว่านางนางรู้สึกหงุดหงิด สวยกว่านางจนนางรู้สึกหงุดหงิดนะคะทีนี้เนี่ยซูเอ๋อหวงเป็นตัวโกงที่เรียกได้ว่าชั่วร้ายที่สุดในนวนิยายต้นฉบับเลยแล้วก็น่าจะเป็นด้วยในเวอร์ชันละครไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเวอร์ชันละครอาจจะชงให้ผู้ชายอีกคนด้วยก็ได้อย่างหลิวเหยียนอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูเพราะดาราก็เป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้นมันต้องมีการรักษาภาพลักษณ์ด้วยอะไรด้วยบทอาจจะไม่ได้ให้โหดเต็มที่ก็ได้นะคะ มันไม่เหมือนกับโลกวรรณกรรมแบบในนิยายไงเพื่อนๆถ้าโหดก็คือโหดไปเลยอยากตายน่าเกลียดขนาดไหนหน้ากากต้องหลุดก่อนแล้วค่อยตายจมูกแหว่งโชว์ไปทั่วใต้หล้าอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าสำหรับในส่วนละครเดี๋ยวพวกเราดูไปพร้อมๆกันน่าจะมี fast track มาเร็วๆนี้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้เฉียนลู่เองนะคะ ปกตินางก็คือเธอก็ไม่ค่อยได้เล่นเป็นตัวโกงสักเท่าไหร่ แต่ว่ามาเรื่องนี้ก็เล่นเป็นตัวโกงที่มีสมองนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจนั่นเองค่ะ นางรู้ว่าผู้ชายต้องการอะไรนะคะ แต่สิ่งที่นางขาดไปก็คือการแบบความจริงใจที่จะดูคนรอบๆด้วย ไม่คือจะให้สามีรักคนเดียว ให้ผู้ชายรักนางคนเดียวอ่ะไม่ได้ <laughs> นางต้องดูด้วยว่าเหล่าบรรดาลูกน้องหรืออะไรเงี้ยนะคะ ของเหล่าบรรดาผู้ชายนั้นดีกับนางไหมนางต้องเป็นมิตรมากกว่านี้ แล้วก็คือด้วยความที่เป็นผู้หญิงที่ไม่มีความจริงใจไงหน้าไหว้หลังหลอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ไม่สามารถจะได้ใจของข้าทาสบริวารคนอื่นๆ แต่ก็เข้าใจนาง นางก็คงคิดว่าถ้าได้ใจของผู้ที่ใหญ่ที่สุดในรัฐหรือว่าในประเทศแล้วเนี่ย คนอื่นๆก็ไม่จำเป็นที่นางจะต้องไปไว้หน้าจริงไหมล่ะ <laughs> ความเห็นแก่ตัวนะคะเป็นอาวุธที่ร้ายกาจมากๆของซูเออร์หวง เพราะว่าความเห็นแก่ตัวมันนำมาซึ่งความโหดเหี้ยม ความเห็นแก่ตัวเองเท่านั้นนะเพื่อนๆ เรียกได้ว่านะคะ ความเห็นแก่ตัวของซูเออร์หวงนี้เป็นสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดเลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าซูเออร์หวงเลวอย่างไร แต่ว่าเลวในแบบที่ความเห็นแก่ตัวของนางเนี่ย นางไม่แคร์ชีวิตของผู้ใดเลยนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งชีวิตประชาชนนางก็ไม่แคร์เช่นเดียวกันค่ะ ทั้งตัวนางเองนะคะ แล้วก็เสี่ยวเฉียวต่างก็ได้ขึ้นเป็นฮองเฮาแต่ว่าชะตากรรมของพวกนางนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเสี่ยวเฉียวของพวกเราสามารถสร้างจับมือกันนะคะทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองกับสามีของนางค่ะ เป็นยุคสมัยที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่วมกันกับเว่ยเสาได้ ขณะที่ซูเอ้อหวงนั้นนะคะ ก็หลังจากที่โดนตัดจมูกเนาะเพราะความชั่วของตัวเองแล้ว แล้วก็ถูกจากนั้นก็แบบไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอหลิวเหยียน และจากนั้นก็ต้องระเห็จระเหินกันไปที่เกาะร้างแห่งหนึ่งจะนั่นเป็นที่ที่นางกับหลิวเหยียนจบชีวิตอะนะคะ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยค่ะ เป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของนาง แล้วก็การทรยศต่อผู้คนที่เคยดีต่อนางนั่นเอง เหมือนแอดหวานเคยทำเรื่องอะไรเนรคุณไปแล้วเนาะ <laughs> ก็หนึ่งในนั้นก็ไม่พ้นซูเออร์หวงนะคะ เพราะว่าเคยอยู่กับตระกูลเว่ยมาก่อน แล้วก็แน่นอนว่านางใช้ร่างกายตัวเอง ใช้ความสวย ใช้ข่าวลืออะไรทุกอย่างเพื่อแลกนะคะ เพื่อแลกกับการที่ได้เข้าไปนั่งอยู่หรือไปอยู่ในจุดสูงสุดของอำนาจนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนางก็เลยเปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากนางเอกของพวกเรา นางเอกของพวกเรานั้นอยู่กับพระเอกตลอด ไม่ว่าพระเอกนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์หรือว่า ยากลำบากนะคะก็คือไปรบไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่านางเอกก็ช่วยแบบปกป้องเมืองปกป้องแทนตระกูลเว่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางเอกก็ทำได้หมดไม่มีทางที่จะหนีไปไม่มีทางทิ้งแม้กระทั่งองครักษ์ของพระเอกที่พระเอกทิ้งเอาไว้ให้ดูแลนางเอกอะไรเงี้ยนะคะบอกว่าหนีเถอะต้องหนีแล้วทิ้งเมืองเถอะแต่นางเอกก็ไม่ไปนะคะเพื่อนๆก็คือจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ต้องแบบคือจะอยู่นี่แหละจะอยู่ตระกูลเว่ยแล้วก็ในเมื่อสามีไปออกรบอยู่เพราะฉะนั้นถ้าศัตรูมาบ้านนางเอกก็ต้องอยู่อะไรเงี้ยคือก็ขนลุกอ่ะก็คือนางเอกของพวกเราดีจนขนลุก <laughs> ดีรักประชาราษฎร์แล้วก็รู้หน้าที่ของตัวเองเนาะตัวเองเป็นแบบนายหญิงของแคว้นเว่ยอะไรเงี้ยของรัฐเว่ยก็ต้องอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะก็ทำให้ผู้คนนั้นสัมผัสได้ถึงความเมตตาแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองค่ะของรัฐเว่ยด้วยกันทำให้ผู้คนก็คือทุกอย่างลืมความแค้นแล้วก็รักนะคะรักนายหญิงคนนี้มากๆเลยนั่นเองเพราะความปราณีแล้วก็มีความเมตตาของเสี่ยวเฉียวนั่นเองแต่ว่าซูเอ๋อหวงมันพร้อมหนีตลอดเวลาค่ะเพื่อนๆแล้วก็เหมือนกับคือนิสัยเดียวกันกับหลิวเหยียนไงในตอนขึ้นเรือถ้าเรือมันเต็มใช่ไหมเขาก็ยินดีที่จะฆ่าไปเลยแม่ทัพก็ได้ทหารก็ได้ที่ขึ้นมาบนเรือถ้ามันล้นเรือให้ฆ่าทิ้งให้หมดแล้วก็พอล่องเรือไปแล้วเนาะคือมันยังไงดีเรือไปได้ช้าใช่ไหมเพราะเรือมันหนักมากก็ฆ่าคนอีกคือฆ่าคนของตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นรอดให้ได้เพื่อนๆเห็นถึงความโหดร้ายแล้วก็ความเห็นแก่ตัวใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกไม่ต้องทำอะไรยายซูเอ้อหวงเลยยายซูเอ้อหวงอ่ะมันคิดว่ามันฉลาดแล้วมันก็ทำลายตัวเองไปเรื่อยๆอย่างตอนที่มันคิดว่าถ้าไม่มีท่านฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยหรือว่าท่านย่าของพระเอกอยู่แล้วมันจะสามารถที่จะเข้ามาอยู่แล้วก็มีอำนาจในตระกูลเว่ยได้อะไรเงี้ยนะคะคือมันตัดสินใจผิดแล้วก็วางยาพิษท่านย่าอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นจุดที่ตัวของซูเอ้อหวงเองคิดว่านางทำสิ่งที่ฉลาดแล้วแต่จริงแล้วไม่ใช่เลยนางทำลายตัวเองทำลายโอกาสทุกอย่างเลยนะคะก็นางเอกของพวกเราก็สวยๆค่ะไม่ต้องไปทำอะไรมันเพราะว่ามันฆ่าตัวเองมันทำลายตัวเองไปสำหรับศัตรูแบบซูเอ้อหวงนะคะแล้วก็เป็นคนประมาทเนาะเพราะว่าตอนที่นางจะแต่งงานกับเฉินเซียงแห่งเปี้ยนโจเนี่ยจริงๆนางก็รู้นะว่าสุขภาพแบบไม่ดีแต่ว่านางคิดว่านางเอาอยู่ไงแต่พอเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีฝ่ายสนับสนุนนางเลยไงเพื่อนๆเข้าใจจุดนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนางจะแบบตั้งใครเป็นทายาทหรืออะไรเงี้ยก็ไม่มีใครเห็นด้วยแล้วก็มีคนที่จ้องที่จะเอาอำนาจอยู่แล้วข้างในเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยซูเอ้อหวงยังไงยังไงก็ยังคงเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่านางไม่พยายามจะซื้อใจคนอื่นๆนางแค่ต้องการให้สามีนั้นรักนางอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นดังนั้นพอสามีตุยไปตายไปก็ทำให้ตัวของนางไม่มีอำนาจอื่นๆที่จะมาต่อรองกับเหล่าบรรดาข้าราชบริพารที่ทำงานให้ในเปียนโจเลยซึ่งแตกต่างจากนางเอกของพวกเราเนาะตอนนางเอกต้องอยู่ที่ตระกูลเว่ยคนเดียวต้องดูแลความเรียบร้อยเนี่ยคือเหล่าบรรดาของ ที่ปรึกษาทั้งหลายลูกน้องทั้งหลายเนี่ยนะคะคือให้ความเคารพนางเอกของพวกเราแล้วก็พร้อมที่จะทำตามคำสั่งของนายหญิงด้วยมันก็เลยมีบรรยากาศที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะการตอบสนองของคนรอบข้างคือการเป็นคนจริงใจนะคะมีความแบบเมตตาธรรมไม่เห็นแก่ตัวแล้วคนอื่นๆนะคะเขาก็เห็นนะจุดนี้ก็เลยทำให้นางเอกของพวกเราเป็นที่รักนั่นเองนะคะนั่นก็คือความเป็นเฉียวฮองเฮาหรือว่าจักรพรรดินีเฉียวในนวนิยายต้นฉบับนั่นเองค่ะตอนจบของซูเอ้อหวงนั้นนะคะก็เป็นไปตามคำกล่าวโบราณนั่นแหละค่ะโอ้อวดมากอะไรมากก็เนี่ยแหละฉลาดเกินไปนะคะ จนก่อให้เกิดแผนร้ายสุดๆซึ่งแตกต่างจากนางเอกนางเอกฉลาดนางเอกไม่โอ้อวดแล้วก็นางเอกไม่ได้มีแผนการร้ายใดๆนางเอกคิดแต่วิธีที่เป็นบวกบวกทำยังไงให้ประชาชนแบบมีความสุขมีอยู่ดีกินดีทำยังไงให้สามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่กุ้มใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าซูเอ้อหวงมันคิดอย่างอื่นไงเพื่อนๆทำยังไงน่าจะได้แบบลาภยศสรรเสริญมาที่ตัวเองมากๆทำยังไงน่าตัวเองจะได้มีคำสรรเสริญจากเหล่าประชาชนเยอะๆทั้งๆที่ตัวเองก็ผักชีโรยหน้าเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่มีความแตกต่างกันระหว่างผู้หญิงทั้งสองคนนั่นเองนะคะก็เอาเป็นว่าซูเอ้อหวงนั้นนะคะทำตัวเองทำลายตัวเองสร้างชื่อเสียงอะไรให้ตัวเองแล้วก็ทำลายตัวเองส่วนเสี่ยวเฉียวนางเอกของพวกเรานั้นนางอุทิศตนนะคะให้กับการทำความดีต่อผู้อื่นนะคะให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์แล้วก็มันส่งผลสะท้อนมาที่ตัวของเสี่ยวเฉียวนางเอกของพวกเราเองก็คือนางก็มีความสุขไปด้วยเมื่อเห็นคนอื่นมีความสุขนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะข่าวลืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาสู้นะคะกับผู้ที่มีความเป็นตัวจริงได้เอาง่ายๆไอ้ตัวปลอมที่มันคอยจะมีแบบสิ่งที่มาเป็นตัวเสริมไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาฮาวาเตียนอะไรก็ตามนะคะโอ้โหค่ะกลิ่นตัวหอมหรืออะไรก็ตามแบบผู้หญิงที่มีโชคชะตาสูงส่งอะไรก็ตามมันก็เป็นแค่ตัวเอามาสร้างเป็นหลักการตลาดให้กับมีความมาแย่งชิงของผู้ชายอื่นๆเท่านั้นแต่ว่าเมียที่ดีตัวจริงจริงๆนะคะอย่างนายหญิงของรัฐเว่ยเนี่ยก็คือเสี่ยวเฉียวนางเอกของเราทำทุกอย่างด้วยความสมเหตุสมผลแล้วก็บนหลักเกณฑ์นั่นเองโดยที่ไม่มองข้ามความทุกข์ยากของประชาชนนะคะแล้วก็พึ่งตัวเองก่อนเสี่ยวเฉียวเป็นประเภทพึ่งตัวเองก่อนไม่ไหลไปหาผู้ชายอื่นๆเรื่อยๆจริงๆแล้วอ่ะถ้าเสี่ยวเฉียวจะทำก็ทำได้เพราะนางสวยมากไงคนนั้นคนนี้ก็แบบถ้านางเข้าหาผู้ชายจริงๆคนก็รักนางอยู่แล้วแต่เสี่ยวเฉียวไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเสี่ยวเฉียวเป็นคนที่เลือกที่จะพึ่งพาตัวเองก่อนไม่ยอมพึ่งพาคนอื่นง่ายๆนะคะดังนั้นแล้วเสี่ยวเฉียวจึงเป็นผู้หญิงที่สามารถจะดึงความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่คือพระเอกของพวกเราอ่ะมีความเก่งอยู่แล้วในตัวของเขาแต่ว่ามันมีความเก่งมากกว่านั้นอีกซึ่งซ่อนอยู่อย่างแบบความอะไรบางอย่างที่มันลึกลงไปมากกว่าความแค้นอ่ะคือนางเอกของพวกเราสามารถจะละลายความแค้นซึ่งอยู่บนในหัวใจของพระเอกได้นะแล้วก็ไปได้ลึกกว่านั้นอีกในหัวใจของพระเอกก็คือไปดึงนะคะเอาความเมตตา ออกมาจากหัวใจพระเอกได้เพราะพระเอกปกติแล้วทำสงครามอย่างเดียวเพื่อนๆการฆ่าคนคันอะไรเงี้ยคือบางทีแล้วจะเข้ามาหาเมียเนาะในนิยายต้นฉบับบางทีต้องไปอาบน้ำก่อนเพราะว่ามันมีออร่าของการเข่นฆ่าแรงเกินไปนั่นเองแล้วเขาก็ไม่อยากจะให้แบบเสี่ยวเฉียวนั้นได้สัมผัสถึงตรงนี้นะคะแต่ว่าในละครเราเห็นแค่ว่าเขาเอาให้สาวรับใช้เอาควันมาลมใช่ไหมมาลมเพื่อกบกลิ่นไอ้เลือดต่างๆแต่จริงๆในนิยายคือเสี่ยว เว่ยเซาต้องไปอาบน้ำเลยนะคะก็รักเมียมากเอาง่ายๆค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าอย่างไรบ้างเมื่อคิดถึงแบบหัวข้อ topic ต่างๆที่เปรียบเทียบกันระหว่างเสี่ยวเฉียวของพวกเรากับยายซูเอ้อหวงนะคะหวานบอกเลยยายนี่นะแหมหน้าแบบหน้าหยุมหัวมากเลยนะคะในนิยายต้นฉบับยิ่งกว่าในละครอีกเพื่อนๆเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ